สวัสดีครับ วันนี้แอมพาทุกคนมารู้จักกับ Nissan Sylphy ปี 2016 ครับผม
วันนี้จะพามาแนะนำตัวนะครับสำหรับ Nissan Sylphy SV ตัวท็อปนะครับ เครื่อง 1.6 นะครับผมหรือ 1,600 ซีซีนั่นเอง ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวท็อปของรุ่นโฉมปี 2016 นะครับผมปรับโฉมแล้วเรียบร้อยครับ ตัวนี้นะครับสวยมากๆทั้งภายในภายนอกครับผม เพราะว่าคันนี้ดูแลมาอย่างดีเลย มาพร้อมทั้งชุดแต่งภายในและภายนอกนะครับ อันนี้จะเป็นชุดแต่งรอบคันครับผม โอเคครับ โอเคนะครับ คันนี้นะผมจะบอกว่าเป็น Nissan Sylphy ที่ดูแลดีมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สีดำนี่สวยๆเลยนะครับ มาดูตรงน็อตกันนะครับ และสภาพรอบเครื่องกัน นี่ครับ สภาพแบบนี้หาในตลาดน้อยมากแล้วนะครับ แถมเป็นตัวท็อปด้วยนะครับ สวยๆเลยครับผม เอาละครับ เรามาดูสภาพด้านข้างกันบ้างนะครับ วิธีเช็คก็คือเราดูตรงนี้ครับ โอ้แน่น เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ โอเค นี่นะครับ เรามาดูรอยเม็ดอาร์คกันนะครับผม จากโรงงานเดิมๆนะครับ การมีรอยเม็ดอาร์คแบบนี้แปลว่ารถคันนี้นะครับ ไม่ได้ถูกชนด้านข้างมานะครับ เพราะถ้าเกิดถูกชนจากด้านข้างมาเนี่ย รอยเม็ดอาร์คพวกนี้จะหายไปนะครับผม โอเค บานต่อมา แน่นๆเลยครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะ สภาพดีจริงครับผม เอาละ มาดูหลังซ้ายครับ แน่นจริงครับ นี่ครับ รอยอาร์คอยู่ครบเลยนะฮะ สวยๆครับ ไม่ต้องสืบครับผม บานสุดท้ายนะครับ นี่ครับสวยๆครับผมไม่ต้องห่วง ชัดๆนะฮะโอเค มาดูท้ายรถกันบ้างนะครับ กว้างมากเลยทีเดียวนะครับดูเลย ด้านบนนะครับจะบุกำมะหยี่ไว้อย่างดีนะครับเพื่อทำการเก็บเสียงนั่นเองครับผม นี่นะครับลึกแค่ไหนเดี๋ยวผมทำให้ดู เอื้อมไม่ถึงเลยนะครับผมตรงนี้นะครับจะเอาไว้สำหรับหยิบของจากด้านหลังได้นะครับ เอาละครับได้เวลาดูภายในกันแล้ว โอเค เริ่มจากนี่นะครับเราจะมีกุญแจรีโมทให้2ดอกนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทกันดูนะฮะ อันนี้นะครับจะเป็นการแจ้งว่าให้เราเหยียบเบรกนะครับผมก่อนสตาร์ทนะครับ มาดูไฟสถานะกันนะครับ โอเคอันนี้ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับขึ้นจุดแดงจุดเดียวนะ เลขไมล์อยู่ที่ 108748 ณ วันที่ถ่ายคลิปครับมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมอยู่ฝั่งซ้ายมือครบทุกอย่างเลยนะครับผม กดง่ายมากครับผม ตรงนี้นะครับหน้าจอสำหรับการควบคุมตรงนี้เรากดเพื่อที่จะเปลี่ยนสถานะการแสดงการขับขี่ตรงนี้ได้นะครับ เลือกที่ชอบได้เลยครับผม ตรงนี้จะเป็นที่ปรับกระจกนะครับผม ตรงนี้เลยครับทางขวาแล้วก็เลือกปรับได้จะปรับให้ดูนะครับ นี่ทุกฟังก์ชันทำงานปกตินะครับ ตรงนี้นะครับจะมีการปรับความสูงของระดับไฟหน้าได้ด้วยนะครับสำหรับขับทางไกลก็เห็นทางได้ชัดขึ้นนั่นเองรถคันนี้เก็บเสียงดีมากเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะครับ ได้ยินเสียงข้างนอกชัดเจนเดี๋ยวผมกดปิด เงียบทันทีครับ ฝั่งนี้นะครับผมต้องเรียกว่าเป็นจอของ Kenwood เลยทีเดียวนะครับ ทำมาแล้วเรียบร้อยนะครับสวยๆตรงนี้สามารถที่จะเปิดออกมานะครับผมตรงนี้ก็เป็นที่เหมือนเป็นถังขยะเล็กๆก็ได้ครับผม เนี่ยนะครับสามารถปิดได้เก็บได้พวกตั๋วพวกกระดาษอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้มีปุ่มชิปเกียร์เอาไว้จอดซ้อนคันได้ง่ายๆนะครับ สำหรับเกียร์นะครับเข้าง่ายๆนะครับลากขึ้นลากลงตรงๆนะครับ ผมลองให้ดูนี่ ฟังเสียงตอนเข้าเกียร์นะครับ เรียบร้อยเลย นี่ครับเบรกมือนะครับออกแบบจับง่ายมากนะครับผมดึงง่ายนะครับกดลงง่าย มาดูลิ้นชักฝั่งซ้ายนะครับ สังเกตไหมครับ นี่ครับมีระบบหน่วงให้ด้วยนะครับนี่นะครับสำหรับรถใหญ่เท่านั้นนะที่จะมีระบบหน่วงแบบนี้ให้นะครับ มาดูสภาพนะครับดูเบาะนะครับผม นุ่มมากๆเลยนะครับตัวนี้จะนั่งสบายมากๆเลย มีรูระบายอากาศนะครับตั้งแต่หลังจรดนี่เลยต้นขานะครับ ลดอาการเหงื่อออกได้ดีมากๆนะครับผม ที่วางแว่นตานะครับบุด้วยสักหลาดนุ่มๆเลย ตรงนี้ก็ระบบไฟต่างๆนะครับ มีกระจกด้วย เอาละครับมาดูตรงกลางคอนโซลบ้างดีกว่า ตรงนี้นะครับ บีบยกขึ้นนะครับง่ายๆแค่นี้แหละครับ นี่มีนี่นะฮะนี่มีแรงดันให้ด้วยนะครับผมไม่ต้องยกเองนะครับผมรับรองไม่หล่นมาทับมือแน่นอนนะฮะ ภายในนะครับก็จะมี AUX กับ USB เอาไว้ฟังเพลงนั่นเองครับผม ซึ่งที่วางแขนตรงนี้นะครับจะนิ่มมากๆสังเกตนะฮะกดนุ่มๆเลยวางแขนนี่อย่างสบายเลยนะครับผม เอาละฮะเรามาดูจุดเด่นกันดีกว่านี่มี นางแบบมาด้วย จุดเด่นคือความกว้างขวางนั่นเองนะครับนี่ขนาดผมใช้กล้องที่เป็นเลนส์วายนะครับผม นี่ยังดูกว้างขนาดนี้เลยนะครับผม นั่งสบายมากๆเลยไม่ว่าจะมากี่คนนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้นะครับจะมีที่วางแขนนะครับเดี๋ยวผมให้ แฟนผมวางเอาที่วางแขนลงให้ดูนะครับ นี่นะครับ วางแก้วน้ำวางแขนได้นะครับผม สบายๆเลยครับ นี่ฮะดูสบายไหม <laughs> ด้านหลังก็สามารถหยิบของได้นะครับ เอาละครับ ได้เวลาทดลองขับจริงกันแล้ว Nissan Sylphy นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.6 เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เวลาขับต่างๆนี่ เร่งแซงสบาย ทัศนวิสัยกว้างขวาง นี่นะครับ ลองเข้าโค้งแรงๆดูเปลี่ยนเลนดูนะครับ สบายมากเลย เวลาเข้าโค้งยูเทิร์นนะครับ ผมหักศอกสุดๆ แล้วก็เหยียบไปไม่มีเสียงเอียดอาร์ตครับ การขับขี่ถือว่าดีเยี่ยมครับผม ใครที่ชอบรถกว้างๆ นั่งสบาย ออปชั่นครบๆ นะครับ Nissan Sylphy คันนี้ตอบโจทย์ในราคาเพียง 349,000 บาทเท่านั้นเอง เครดิตดี ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ ขอบคุณครับผม
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.